สวัสดีครับ ใครสนใจครีมซูนเขาวัวนะครับขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรวมส่งนะครับขวดหนึ่งทำได้ เจ็ดตัวถึงสิบตัวนะครับอายุก็ตั้งแต่ห้าวันไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับ ขวดหนึ่งก็เก็บได้ประมาณสองปีนะครับปิดฝาสนิทแล้วก็วางไว้ในบ้านนะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็น แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาบูมหมอก ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับขวดขนาดสามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใช้ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ เทราดหลังเลยนะครับใช้ได้ทั้ง พยาธิภายนอกภายในนะครับขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่ง ขวดละไอ้ค่าส่งนะครับเงินโอนห้าสิบบาทนะครับปลายทางเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซี นะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ประมาณยี่สิบห้าลิตรถึงสามสิบลิตรนะครับฉีดพ่นตามคอกตามตัววัวนะครับ เงินโอนขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับปลายทาง ขวดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสนใจติดต่อบาวม็อบได้นะครับ
ก็ผสมไปเลย
เพจบุ๊กเฟซเพจ เฟซบุ๊กนะครับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู แม่ลูกอ่อนนะครับ ตัวนี้มีอยู่สอง
แม่แม่นี้มันเป็นเบอร์ศูนย์แปด เอ็น แอล ศูนย์แปด ลูกมันเพิ่งออกได้สองวันครับคือตัวนี้
ครับ
อีกตัวนั้นลูกตัวนู้น
เดี๋ยวพามาดูลูกนะครับ
เพิ่งออก เมื่อเช้าก็จับให้กินนม
ลูก
ยังงับเองไม่เป็น แต่ก็ไม่ยากหรอกพอ มันนั่นปุ๊บมันก็จะ จับหน่อยก็งับเองเลย
ลูกแดง
อิ่มแล้ว
ลูกแดง
ปล่อยมันนะ
อ่ะไม่เป็นไรครับปล่อยไป
ลุกมาที่
ลุกหน่อยลุกหน่อย โชว์หน่อยลูก
พอจับก็งับไม่ไม่ไม่ยาก
<laughs>
แม่มันก็ไม่ดุเลย ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานฝนตกด้วย
อ๋อ วัคซีนอะไรครับอาจารย์
ก็ลำปีน่ะ
อ๋อลำป
ลำปีอีอกครับผมจะฉีดเลย
ได้กี่วันครับหรือฉีดเลย
ก็มันมันออกตอนบ่ายๆของอีวันหนึ่งมันยังอ่อนอยู่พอวันรุ่งขึ้นผมก็ฉีดถ้าออกเช้าเนี่ยตอนเย็นถ้ามันแข็งยืนได้ผมก็จะฉีดเลย ผมจะไม่ค้างคืน
ครับ
นี่ก็ไอ้สองศูนย์สองครับทองแดง
ลูกมันตัวแดงนะครับ
ครับครับ ไอ้นี่ วี แปด
ตัวขาวนั่นลูก
เจ็ดสองสี่ทับแปดครับนะลูกตัวนู้น
เจ็ดสองสี่ทับแปดนะครับวีแปด
แปดครับไอ้วีแปดคงจะไปดำๆนะดูขนมันแทรกๆไอ้
ครับ
วี แปดนั่นมันไอ้เจ็ดสองสี่ทับแปดนี่มันมันเป็นวัวดำๆมันก็คง
แม่เขาจะเป็นตัวนู้นนะครับ ตัวอยู่ข้างหลังเบอร์เจ็ดเก้านะครับ แม่ชุดนู้นก็จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะครับ ที่หลุดมาสองตัว
ครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ไอตัวโบ๊ทนะครับ
ตัวโบ๊ทเขาเอาไปที่นู่นไงที่เขาซื้อคาท้องไปนะ
อ๋อเอาไปแล้ว ครับครับ
ครับเขาเอาไปแล้วเขาซื้อเป็นงัวท้องไป
คลอดยังครับอาจารย์
หลังนี่คงผมจดให้เขาประมาณมิถุนาด้วยพฤษภามิถุนาผมจดให้เขาไว้แล้วว่า ถ้าสองร้อยแปดสิบวันวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ให้ระวัง
ครับ
พอสองร้อยแปดสิบก็แปดเอ็ดแปดสิบสอง อีกตัวนี้เท่าไหร่นะแปดสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้เขาระวังผมก็จดให้เขาไป
แต่ตัวนั้น
ที่พิจิตรมันจะโบดโบด
ไม่ได้แยกเพศ
ตัวนั้นเออลูกไอ้นี่เหมือนกันไอ้เนี่ยไอ้โฮอินวันเนี่ย
ครับ
ลูกโฮอินวันที่ว่าลูกเป็นลูกไอ้แม็กติกสองศูนย์นั่นน่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เปิดจองนะครับ
ครับก็ก็มีหลายตัวอยู่ครับเนี่ยเพราะว่า
ในแปลงก็มีนะครับ
ในแปลงอยู่นู่นอีกแล้วอีกที่เพิ่งออกมาใหม่มันจะทยอยออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางรอบก็มีสองตัวแต่รอบต่อไปก็คืออีอีเบอร์สามสิบนั่นคือตัวเดียว
ครับ
นู่นไกวีแปดเจ็ดสองสี่ทับแปด ได้สองตัวครับห้าหลอดชุดนี้
โอ้
ได้สองตัว
หลอดเท่าไหร่ครับอาจารย์น้ำเชื้อ
ก็จะ ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ตอนนั้นนะผมไม่รู้นะบึงสัมพันธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นไม่ใช่กุมภาที่แล้วนี้นะกุมภานู้น
ห้าหลอดก็เกือบสามหมื่นสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปด
ครับก็ก็ได้สองตัว ครับก็ประมาณอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแยกเพศครับได้สองตัว
ได้สองตัว นะครับ ถือว่าคุ้มไหมครับอาจารย์
ผมว่าคุ้มนะ
คุ้มนะครับ
ก็มันตัวเมีย
ก็ตกตีละ
ครับ ก็ก็ตัว
ค่าน้ำเชื้อตัวละหมื่นห้าอะ
ก็ตัวละหมื่นห้ามันก็ยังได้ตัวเมีย
ครับ
ตัวเมียมันก็ไปห่างกับตัวผู้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็พยายามจะปั้นให้เป็นตัวเมียแหละผมก็ถ้า ถ้าในไม่ผ่านไอ้อย่างนี้มันฟุกมาเองอะอย่างในเราก็เป็นตัวเมียอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นกำไรไป
ครับ
น้ำเชื้อก็ไม่แพง
เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักเดือนสองเดือนนะครับล่ำถึงจะล่ำนะครับ
ครับครับ ให้ให้มันโชว์หน่อยอันนี้ยังจับมันยังงับนมไม่เป็น
ครับ เดี๋ยวไปดูแม่นู้นนะครับ
สอง โซ่สิบเก้าทับห้าเนี่ย
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ของ
ตัวขาวเมื่อกี้ก็เอาไอ้
ตัวขาวนะครับ
วี แปดมาใส่
ผสม วี แปด นะครับ
ครับมันจะออกเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวก็รอดู
แต่แม่เขาเป็นลูก เจ ดี เอช
เจ ดี เอช มันโซ่สิบเก้าทับห้าครับ
เมนโซนะครับ
มันก็สายเขาก็ดีนะแม่มันอีกทีก็เป็นลูกไอ้ไอ้เบอร์ศูนย์สองก็ลูกไอ้เบนตันสี่ศูนย์หกอ่ะเบนโต้เบนตันสี่ศูนย์หกอ่ะ
สายดีเดี๋ยวรอรอลุ้นตัวลูกนะครับ
เออเขาก็สาย ครับเอออีตัวนั้นนะผมลืมบอกไปอีศูนย์แปดที่ออกลูกแดงอะ
ครับ
ตัวเมียล้วนๆเลยนะน่ะ
โอ้ให้ให้
ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าออกมีแต่ลูกตัวเมียน่ะ
ครับ น้ำเชื้อรวมมานะครับ
ครับก็น้ำเชื้อรวมเลยนี่เนี่ย
โอ้
หก หกตัวตัวนี้สิ แล้วก็เดี๋ยวแต่ลูกของมันที่เรารอดูอีเบอร์ แปดสิบเจ็ด
ครับ
ที่ตัวขาวน่ะคือลูกของมันผมว่าจบไปแล้วดูที่ว่าลูกของมันจะถ่ายทอดมาเป็นเมียล้วนๆเหมือนมันไหม
ครับ ครับ
ลูกลูกของมันอีกทีแต่ตัวมันแน่นอนแล้วล่ะตบเมียล้วนๆ
โอ้ อู้เจอผมไปเจอที่อาจารย์สำริดตัวหนึ่ง
เออ
กลุ่มที่ให้ลูกตัวเมียล้วนนะครับหกเจ็ดตัวแกก็เก็บไว้หมดเลย
เออ อ๋อ อ๋อมันล้วนๆเหรอเออ
ใช่ครับแกบอกให้ตัวเมียล้วนเลย แกบอกถ้ามีคนชอบก็บ่อยเพราะว่าแกเก็บไว้เยอะแล้วแกบอก
เออ เออผมก็จะเก็บไว้เนี่ยลองลองดูลูกมันที่จะตัวเมียล้วน
ครับแกบอกว่าวัวอย่างนี้เป็นวัว เหล่าดีนะครับน่าเก็บ
เรา ได้ได้ตัวเมีย
ครับเหล่าตัวเมีย ห้าตัวหกตัว นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ
ครับเออฝั่งนู้นอีก มันแดงด้วยแล้วไอ้นั่นดำ
อันนี้ผสมพ่อดำวีแปดแล้วครับ
ครับเออ วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดนั่นแหละ
กับแม่แดงโบ๊ทเข้มๆนะครับ
ครับ ครับ แล้วมันเป็นถ้าน้ำเชื้อใหม่ๆมาผมจะผสมเงี้ยพอได้มาปุ๊บก็ใส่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 แล้วมันจะออกมาเราจะได้เปรียบเทียบด้วยว่าแม่ขนาดนี้ให้ลูกอย่างนั้นแม่ให้ลูกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เทียบดูที่ว่าการให้ลูกมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตัวนี้ก็ใกล้คลอดนะครับ
ครับ มิถุนานี่นะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ให้ลูกก็ไม่เคยผิดนะ
ครับ
นี่รู้สึกไอ้ตัวผู้นั่นลูกมันนั่นนะ ถ้าเรื่องสีเอาอันนั้นไอ้ทองแดงใส่
ครับ
ใส่นอกไม่ติดอีนี่ถ้าถ้านอกใส่ติดนี่คือหลอดเดียว
โอ้ครับ
หรือไม่ไม่เกินสองหลอด
ครับ
บางทีก็เป็นสัตว์จัดๆดูชัดๆดีๆก็เอาอีกสักหลอดนึงถ้าสองหลอดไม่ติดก็ เอาในใส่
แยกเพศไหมครับอาจารย์
แยกครับก็ไอ้วี
โอ
แปด เมื่อ้กี้เนี่ยที่ว่าได้สองหลอดนี่อยู่เนี่ยตัวนึง
อ๋ออยู่
ก็เท่ากับ มันถ้าผมคิดว่ามันไม่ผิดพลาดแล้วมันก็คือเป็นตัวเมียตัวเมียเท่ากับตัวละหมื่นห้าค่าน้ำเชื้อละสามหมื่น
ค่าน้ำเชื้อ
ห้าห้ายี่สิบห้า มันห้าหมื่นห้า
แล้วก็สองพันเจ็ด
เออห้า
สองพันห้า
ห้าห้ายี่ห้าเอง
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เออสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นะครับ น้ำเชื้อห้า
ห้า
ห้าโดสนะครับโดสละห้าพันห้า
ครับมันได้สอง ครับเราได้สองตัว
ผสมได้สอง สองแม่นะครับ ก็คือหมดไปห้าหลอดนะครับ ได้ท้องสองตัว
ก็ถือว่าพอใจครับตัวนี้ห้าได้สองให้พอใจพอช่วงหลังนี่มือตกจังเลยผมว่า
ครับ <laughs>
ตัวหนึ่งเนี่ยสามสี่ห้าบางทีนะผสมอ่ะ
ครับ
ไอ้หนึ่งสองเนี่ยมีน้อยเดี๋ยวนี้ที่ที่ผ่านเลยหนึ่งสองมีน้อยจะเป็นสามสี่ห้า
ครับ
เอออีตัวแดงที่ว่าสีสวยๆจัดๆเลยที่หัวสาวนะ
ครับ
ผมผสมไม่ติดผมส่งไปให้ปิยพงษ์เขา
อ๋อไอตัวแดงที่อาจารย์เก็บไว้นะครับ
ครับ จัดๆนั่นแหละครับ
ครับ
เลยส่งไปให้ปิยพงษ์เขาก็ซาวอะไรมั้งเขาวันนั้นเขาก็โทรมาแจ้งทีนี้เรื่องน้ำเชื้อผมก็บอกเขาบอกเอาอย่างดีเลยนะเอาเป็นแยกเพศผมบอกว่าถ้าอย่างดีเขาบอกว่าเจ็ดพันห้าผมบอกเอาเอาดีไปเลย
ครับ
ผมก็กะนั่นก็จะวัดอีกสักสองรอบ
ครับ
ถ้ารอบนึงไม่ติดก็เอาเจ็ดพันห้าอีกถ้าไม่ติดเขาบอกสามพันห้าก็มีขั้นต่ำ
ก็หมื่นห้าแล้วนะครับ
ก็มาโหลด
สองรอบ
อ้าวก็เป็นตัวเมียนะเอาสิแล้วแดง
<laughs> ครับ
แล้ว ผมผมจำเลขไม่ได้พ่องัวมันก็อยู่ในเกณฑ์กับบอก
แม่ดีด้วยตัวนั้น
ไงล่ะ คุณรู้จักหมดแหละเขาก็บอกกันผมก็จำไม่ได้มันเนี่ยไอ้ตัวใหม่ๆเขาเนี่ยครับเราก็จำ
ครับ เราก็ต้อง ต้องยอมเสี่ยงใช่ไหมครับ
มัน ผมว่ามันไม่เสี่ยงนะ
มันคุ้มค่า
ก็คุณได้ตัวเมียนะอ้าว
ครับ
เจ็ดพันห้าเนี่ย สมมุติว่าสองครั้งเท่ากับหมื่นห้า
ครับ
คุณได้ตัวเมียนะแล้วงัวแดงเลยนะเออแล้วและไอ้พ่อก็พันธุกรรมเขาก็เขาก็ดีแหละ
ครับ
อย่างเงี้ยผมผมไม่รู้นะในความคิดของผมอ่ะมันมันคุ้มครับ
แล้ว เอ่อ ในภาวะราคาที่ตกต่ำอย่างเงี้ยครับทำไมเรายังกล้าลงทุนอยู่ครับ
เออ ก็อย่างว่าเนาะไอ้อย่างผมผมก็บอกมันเป็นความผูกพันแล้วอะเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วถึงมันผมจะขายได้ตัวหนึ่งไม่ถึงแสนมันก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกอันที่จริงอะสมมติผมได้ลูกเป็นตัวเมียมาผมขายเจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นแต่ใจจริงๆแล้วถามว่าผมจะขายแล้วผมก็รักผมก็หนัดแพงอย่างนั้นผมยังสู้ใช่ไหมถ้าได้มาเราก็จะได้เก็บเอาเป็นแม่ก็ได้แต่มันขายไม่ได้ตามที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ เพราะมัน ตัวดีอะนะครับ
ครับตัวดีเพราะตัวนั้นตัวเด่นด้วยไอ้เรื่องสีตัวนั้นยอมรับอยู่แล้วล่ะ
สะ ครับ
งัวตัวนั้นก็หายากนะที่จะสี
จำได้ครับ ตัวนั้นจำได้นะครับ
ช่ำอย่างนั้นนะครับครับแล้วทีนี้เขาก็จะ
ไอ้ตัวป่วนกล้องดีๆอะนะครับ
ครับครับมันก็ประมาณนั้นก็ก็ยังบอกนะครับว่าตอนนี้มันคนที่อยากจะเลี้ยงน่าเลี้ยงผมดูในคลิปโอ้โหบาง ผมไปเจออยู่ชุดหนึ่งอ่ะเขาขายยกอ่ะแยกก็ได้แม่ลูกผมจำได้ว่าแม่ลูกมันเป็นลูกของไอ้ลาย
ครับ
ลายแซด ลูกมันก็สวยอ่ะสองแสนห้าเท่ากับตัวละสิบสองหมื่นห้าพันเอง
ครับ
ผมยังชอบแม่เขาใหญ่สวยนะ
ครับ
ดูก็ เขาก็จะเลิกเลี้ยงกันอะไรกันก็ก็คิดว่างัวทำไมมันจะไม่ดีอะตอนซื้อมาคุณก็ต้องเลือกใช่ไหมก่อนที่เราจะเอางัวมาเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ก็เลือกดีๆกันทั้งนั้นน่ะงัวดีๆทั้งนั้นนะครับตอนเนี้ย ก็ ลองลองดูก็ติงๆไว้หน่อยนึงเรื่องมิจฉาชีพก็มีมาอีกเหมือนกัน ประเภทจองงัวแล้วก็หายไปเลยนะเออพอดีลูกค้าก็มาซื้อก็ผมก็มาบ่นก็ต้องระวังระวังหน่อยเนาะอย่างว่าเราจะไปดูงัวถ้ามาดูเนี่ยมันให้มันเห็นเออมีตัวตนจริงนะอะไรอย่างนี้ก็
<laughs> ครับก็
ครับมันก็
คนที่เจอส่วนมากก็หนึ่งคือ อ่า ถูกเกินความเป็นจริงนะครับ
ถูกเขาชอบด้วยแล้วเฮ้ยอย่างนี้มันถูก
ครับ เอารูปตัวดีๆมานะครับ
ใช่ใช่ครับ
ราคาถูกเกิน
สาย ใบเบยอะไรเขาก็มีถ่ายให้ดูอะไรเงี้ยมันก็
ครับ
ก็ต้องระวังครับก็มาดูเสียเวลาหน่อยนึงครับ
แอบอ้างนะครับแล้วก็
วันไหน
ดีดีกว่าเสียความรู้สึก <chuckles>
ครับครับครับโอ้โหเรามันมันเหมือนมันมันเสียความรู้สึก
ครับ
ไอ้อย่างเรามาดูเนี่ยถึงเราชอบแล้วเนี่ยเราจะซื้อแพงกว่าเขาอย่างที่อื่นเขาซื้อกันแค่แสนเดียวเรามาซื้อสักแสนห้าแต่เราชอบมันแพงเราเห็นตัวตนนี้ไม่ไม่ไม่เสียใจแล้วครับ
ครับ ครับ ได้มาเห็นการ
เออ
การเลี้ยง การดูแล
ใช่นั่นนะครับเราชอบแล้วมันก็อาจจะแพงกว่าคนอื่นแต่เราชอบแต่ถ้าเกิดเราไปเสียเงินอย่างนั้นมันก็เสียมันไงมันหงุดหงิดมันก็เสียความรู้สึกเนาะโอ้โหเราไม่น่าพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูตัวนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ
อ๋ออ๋อที่ว่า